8 อาหารซ่อนพิษร้าย กินผิดเสี่ยงตายไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋ม ชาแนล ช่องทางสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ แนวทางการใช้ชีวิต เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของอาหารที่บางอย่างก็มีพิษอยู่ในตัว เรามาดูกันนะคะว่าอาหารเหล่านี้มีอะไรบ้าง เราจะได้ทำการหลีกเลี่ยงได้ทันท่วงทีค่ะ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าอาหารเป็นพิษจะเกิดเฉพาะจากของบูด ของสกปรก หรือวัตถุดิบแปลกๆที่ไม่นิยมบริโภค แต่ความจริงแล้วมีอาหารใกล้ตัวอีกมาก ที่หน้าตาดีดูเหมือนไร้พิษภัย แต่แอบซ่อนสารพิษธรรมชาติที่อันตรายอย่างคาดไม่ถึง หากไม่รู้วิธีเตรียมหรือปรุงอย่างถูกต้อง อาจก่อให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษเฉียบพลัน หรือแม้แต่จะเสียชีวิตได้ ต่อไปนี้จะเป็น 8 อาหารนะคะ ที่นำมาเล่าสู่กันฟังว่ามีอะไรบ้างที่เป็นพิษกับร่างกายของเราค่ะ อย่างที่หนึ่งเลย หน่อไม้สด โดยเฉพาะแบบดองที่ไม่ได้ต้ม หน่อไม้สดมีสารไซยาไนด์ซึ่งเป็นพิษร้ายแรง หากไม่ต้มหรือลวกให้เดือดก่อนรับประทาน อาจทำให้มีอาการคลื่นไส้ หายใจลำบาก วิงเวียนศีรษะ และอาจเสียชีวิตได้ในรายที่รุนแรงค่ะ และ 2 เม็ดมะม่วงหิมพานต์ดิบ และอัลมอนด์ขม เม็ดมะม่วงหิมพานต์ดิบมีสารยูรูซินอลที่ทำให้เกิดการระคายเคืองผิวและระบบทางเดินอาหาร ส่วนอัลมอนด์ขมมีอะไมกาลินที่เปลี่ยนเป็นไซยาไนด์ได้ในร่างกาย เป็นพิษต่อระบบประสาท ก่อให้เกิดอาการวิงเวียน หายใจลำบาก และหากกินมากอาจถึงตายได้ค่ะ 3. มันฝรั่งที่งอกหรือเปลี่ยนเป็นสีเขียว เมื่อมันฝรั่งเริ่มงอกหรือมีผิวเขียว แสดงว่ากำลังผลิตโซลาไนด์สารพิษต่อระบบประสาท กินเข้าไปอาจทำให้ปวดหัว อาเจียน หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือถึงขั้นหยุดหายใจได้ แนะนำให้ทิ้งทันทีนะคะ หากว่ามันฝรั่งเปลี่ยนสี 4 ค่ะ ถั่วแดงหรือถั่วลันเตาดิบ มีสารพิษธรรมชาติชื่อเลคติน ที่ทำลายเยื่อบุกระเพาะและลำไส้ หากกินดิบหรือปรุงไม่สุกพอ อาจทำให้ท้องเสียและอาเจียนรุนแรง เราควรแช่ถั่วอย่างน้อย 5 ชั่วโมง และต้มให้เดือดไม่น้อยกว่า 10 นาทีนะคะ 5 ค่ะ เห็ดหูหนูสดและเห็ดหูหนูแห้งแช่น้ำค้างคืน เห็ดหูหนูสดมีสารฟอร์ฟิริน ซึ่งไวต่อแสงแดด กินเข้าไปแล้วโดนแดด อาจเกิดอาการแพ้แสงหรือบวมคัน เห็ดหูหนูแห้งหากแช่น้ำนานเกินไป หรือใช้น้ำไม่สะอาดก็อาจเกิดการสะสมของเชื้อโรคหรือสารพิษได้ 6 ค่ะ มันสำปะหลังโดยเฉพาะแบบที่ขม มันสำปะหลังมีสารลีนามาริน ซึ่งกลายเป็นไซยาไนด์ในร่างกาย หากไม่ผ่านการล้างหรือการต้มที่ดี ดังนั้นควรปอกเปลือก แช่น้ำอย่างน้อย 1 วัน แล้วจึงนำมาต้มจนสุกถึงจะกินได้นะคะ 7 ค่ะ น้ำผึ้งดิบ น้ำผึ้งที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อ น้ำผึ้งที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อนี้นะคะ อาจมีฟอริซิดีนอัลคาลอยด์ซึ่งสะสมในร่างกายได้ ทำให้ตับพังหรือระบบประสาทอ่อนแอ และห้ามให้ในเด็กอายุต่ำกว่า 1 ปีบริโภคอย่างเด็ดขาดค่ะ และ 8 นะคะ หัวไชเท้าขาวที่ช้ำหรือกินทั้งเปลือก เปลือกหรือจุดช้ำของหัวไชเท้ามีสารฟูโรโคมารีน ซึ่งก่อการระคายเคืองในช่องปาก ระบบย่อยอาหาร หรือแม้แต่ผิวหนัง ย้ำค่ะว่าต้องปอกเปลือกและปรุงให้สุกก่อนทุกครั้งที่จะรับประทานค่ะ ท้ายที่สุดนี้นะคะจะเห็นว่าอาหารคุ้นเคยในครัวไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัยเสมอไป เพราะการจัดการไม่ถูกวิธีอาจเป็นภัยร้ายต่อชีวิต ดังนั้นอย่าชะล่าใจนะคะ เรียนรู้และใส่ใจการเตรียมวัตถุดิบอย่างถูกต้อง คือด่านแรกของความปลอดภัยในทุกมื้ออาหารค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ